ข่าวด่วนครับทุกคน คุณบุญเพ็งโดนทัวร์ลงจนได้ลบข้อความนั้นไปนะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับ เรียกได้ว่าคุณบุญเพ็งเนี่ยหรือผู้ที่ใช้ Facebook ว่าบุญเพ็งนะครับ ได้มาคอมเมนต์บอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยปั่นกระแสดีจัง เสียงร้องก็แค่นั้นนะครับ มาบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำเอาทัวร์ลงนะครับ ตอนนี้กลับบ้านไม่ถูกแล้ว และตอนนี้ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอะไรหรือยังไง แต่ตอนนี้คือลบข้อความออกไปเลยครับทุกคน ซึ่งอุ้มอิ่มเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปไล่ดูนะว่าเอ๊ะ ข้อความเนี้ยมันยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเรียกได้ว่าทัวร์เนี่ยโอ้โหลงแบบหมูยาวมากๆ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาปกป้องเนาะช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ปกป้องน้องนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าพลังมหาศาลขนลุก พลังแบบมหาศาลมากๆ เมื่อวานนี้เป็นพันคอมเมนต์นะครับที่มาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube เองในเพจเองคือไปถล่มคุณบุญเพ็งคือจนกลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับนะเอาเป็นว่าคนรักน้องเยอะแยะมากมายจริงๆ ช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายช่องนะครับที่โดนข้อความแบบนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าน้องดังขั้นสุดดังระดับโลกนะครับไม่แปลกใจที่จะมีคนเข้ามาอิจฉาน้องครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ของมนุษย์โลกจริงๆครับทุกคนถ้าคนไม่ได้ติดตามน้องตั้งแต่แรกหรือว่าคนแอนตี้น้องตั้งแต่แรกเนี่ยพอเห็นน้องขึ้น ก็จะอิจฉาเป็นธรรมดาแล้วก็ระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วก็มาคอมเมนต์ต่อว่านะครับข้อความเมื่อวานนี้คือพาดพิงถึงอุ้มอิ่มด้วยพาดพิงถึงน้องด้วยนะครับพาดพิงบอกว่าช่องเราเนี่ยปั่นกระแสดีจังนะครับปั่นทำไมเยอะแยะนักหนาคือปกติช่องอุ้มอิ่มเนี่ยก็จะลงคลิปน้องส่วนใหญ่นะฮะ ลงแฟนเพจแล้วก็ลง YouTube ด้วยแล้วก็มาบูลลี่น้องน้องว่าเสียงร้องของน้องเนี่ยเสียงร้องก็แค่นั้นนะครับสมควรไหมล่ะครับแล้วคราวนี้อุ้มอิ่มเนี่ยก็เลยอ่านชื่อ Facebook เขาเนี่ยลงช่อง YouTube ไป นะครับอ่านชื่อ Facebook เขาปรากฏว่าโอ้โหทุกคนแห่มาจากเอ่อ YouTube นะครับแห่มาจาก YouTube แล้วก็มาลงที่แฟนเพจแล้วก็ลงแฟนเพจไม่เสร็จอุ้มอิ่มทำคลิปออกมาคนก็แห่กันมาถล่มครับโอ้โหเมื่อวานนี้อุ้มอิ่มก็คือไล่อ่านแล้วซึ้งมากๆนะครับซึ้งซึ้งในความรักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาปกป้องจนคุณบุญเพ็งเนี่ยกลับบ้านเก่าไปแล้ว <laughs> คิดว่ากลับบ้านเก่าไปแล้วแล้วก็คิดว่านะเขาก็คงจะแค้นอยู่นะทุกคนแค้นใจอยู่ว่าเออโดนด่าขนาดนี้เขาก็อาจจะไปสร้าง Facebook ขึ้นมาแล้วก็อาจจะมาด่าเราอีกก็ได้ครับทุกคนเนาะช่วงนี้โดนบ่อยมากๆหลายช่องมากๆบางทีมาด่า กลางไลฟ์สดเลยก็มีแบบเนี้ย นะครับทุกคนซึ่ง บางคนบอกว่าคุณอุ้มอิ่มไม่ต้องสนใจ อ่าคุณ ยูทูบเบอร์ไม่ต้องสนใจมันมันบางทีนะครับเราทำใจเนี่ยเราทำใจบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องปล่อยผ่านนะบางทีมันไม่ได้นะครับเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี อย่างบางทีอุ้มอิ่มเนี่ยถามว่าอุ้มอิ่มเป็นคนที่ใจเย็นไหมอุ้มอิ่มเป็นคนใจเย็นมากแต่ทีเนี้ยพอมันมาจี้จุดเรานะครับมันมาจี้จุดที่แบบว่ามาว่าเราด้วยมาว่าน้องเราด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็เลยต้องปกป้องนะครับเมื่อวานนี้อุ้มอิ่มก็บอกว่าน้องคุณล่ะร้องได้เหมือนน้องไหมสร้างบ้านหลังละหลายล้านออกรถได้เหมือนน้องไหมคุณน่ะดีพอหรือยังนะครับขอบคุณมากๆเมื่อวานนี้ยูทูบเบอร์ แม่หญิงพารวยนะบอกว่าอุ้มอิ่มลูกอุ้มอิ่มด่าไม่ทันเขาหรอกส่งมาให้แม่แม่จะด่าเองนะเมื่อวานนี้แม่หญิงพารวยก็ขึ้นไลฟ์สดเลย เอฟ ซี ปสดเนาะ เอฟ ซี ประสงค์ดีก็ได้ออกมาไลฟ์สดด่าคุณบุญเพ็งนี้ไปเหมือนกันครับทุกคนเนาะก็ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คือเราตอนแรกเรากะจะไม่เอ่ยชื่อเขาหรอกแต่ว่าเขากล้าที่จะเอาชื่อของเขาเนี่ยมาคอมเมนต์ด่าเราเราก็เลยต้องตอบกลับไปบ้างนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็จะได้ใจนะถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำแบบนี้เขาก็จะได้ใจนะบางคนบอกอุ้มอิ่มไม่ต้องสนใจบางทีเราปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆเพราะว่าบางทีข้อความบูลลี่เนี่ยมันยุคไหนแล้วนะครับมันยุคมันหมดยุคบูลลี่กันแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนตอนนี้ไม่ว่าใครจะเป็นเพศไหนไม่ว่าใครจะอายุเท่าไหร่อายุมากอายุน้อยเขางดบูลลี่กันแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นสากลแล้วกับการอ่าเลิกบูลลี่คนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มทนไม่ได้จริงๆที่มาบูลลี่อุ๋งอิ๋งมาบูลลี่อุ้มอิ่มนะครับมาบูลลี่ทุกสิ่งทุกอย่างคือถามว่าบางทีเราปล่อยผ่านได้ไหมสามารถปล่อยผ่านได้บางคอมเมนต์นะครับที่แบบไม่ได้แบบเจาะจงขนาดนี้บางคนใช้อวตารมาเราก็จะไม่ด่าตอบเราก็จะไม่ด่าตอบเพราะว่ายังยังไงก็คืออวตารยังไงก็คือแบบไม่กล้าโชว์หน้าตัวเองแต่คนเนี้ยเขากล้าโชว์หน้าตัวเองนะครับเขากล้าโชว์หน้ากล้าโชว์ชื่อของตัวเองนะครับเราก็เลยจัดให้เลยเมื่อวานนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี Fan Club น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในด้อมออนะครับคือตอนนี้ขอบคุณด้อมออมากนะครับอุ้มอิ่มเนี่ยสร้างกลุ่มขึ้นมาเนาะมีกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับตอนนี้ก็กำลังจะ หนึ่งพัน คนแล้วแล้วก็โอ้โหด้อมออก็จะมีอุ้มอิ่มกับอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นรูปอุ้มอิ่มกับอุ๋งอิ๋งนะครับตอนนี้คนเข้าไปกันเกือบ สี่พัน คนแล้วตอนนี้ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับก็ขอบคุณมากๆอุ้มอิ่มเปิดอุ้มอิ่มทำทำเพจนี้เอาไม่ใช่ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาภายในไม่กี่ระยะเวลาไม่กี่วันเองนะคนเข้าไปแบบเยอะมากๆแล้วเราก็จะคุยแล้วก็ support กันเมื่อวานนี้อุ้มอิ่มก็ส่งข้อความนี้แหละเข้าไปในกลุ่มนะครับปรากฏว่าโอ้โหทางด้อมก็คือเข้าไปกันลุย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 ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆอุ้มอิ่มแค่เห็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาปกป้องก็คือดีใจมากๆแล้วเมื่อวานนี้ก็คือคุยกับทางทางเพื่อนเราบอกว่าโอ้โห เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งคือสุดยอดจริงๆ ปกป้องน้องได้แบบว่าถึงพริกถึงขิงจริงๆนะครับ ข้อความเมื่อวานนี้ก็คืออุ้มอิมก็คืออ่ะไหนๆก็ก็ได้พูดแล้วก็คือได้พูดไปเลยปล่อยเลยตามเลยตอนแรกกะว่าไม่อยากให้เป็นเรื่อง ไม่อยากให้มีดราม่าเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องแถลงข่าวเรื่องการ meeting แฟนใช่ไหมฮะทีนี้ก็คือเราไม่อยากปล่อยตอนแรกก็ว่าจะลบไปแล้วทีนี้ก็อ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ลงไปแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เป็น หนึ่งเลยเนาะเราไม่ชอบคนที่มาบูลลี่คน เราอุ้มอิ่มรับไม่ได้อยู่กับการบูลลี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆคือด่าได้ด่าเราได้ว่านู่นนี่นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นได้เลยด่าอุ้มอิ่มได้แต่ว่าอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่น้องนะครับอย่าบูลลี่น้องเพราะว่าน้องไม่ใช่คนเสียงไม่ดีน้องเป็นคนถ้าเสียงไม่ดีจริงถ้าไม่มีความสามารถจริงเขาไม่มาอยู่จุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันไหนที่ไม่เป็นความจริงอุ้มอิ่มก็จะเถียงนะครับก็จะเถียงคือเป็นคนค่อนข้างที่จะ ถ้าไม่ใช่ความจริงเราก็จะเถียงนะครับประมาณนั้นเลยและตอนนี้คนก็ยังคอมเมนต์ไม่หยุดนะโพสต์นั้นก็คือกำลังจะแสนวิวแล้วนะครับนะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆแล้วก็แฟนคลับด้อมสาวน้อยด้อมออคือเยอะมากๆนะครับเนาะขอบคุณมากมายจริงๆนะครับที่เข้ามา support อุ้มอิ่มในการดูคลิปด้วยเนาะทุกคนก็ไม่ว่าอุ้มอิ่มจะลงคลิปไหนมานะครับก็อ๋อพากันมา support พากันมาดูคลิป นะครับน่ารักมากๆ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ขอให้เป็น เอฟ ซี อุ้มอิ่มด้วยก็แล้วกันนะครับนะตอนนี้ไปไหนมาไหนก็คนรู้จักนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่ได้มาอยู่จุดนี้แล้วก็ดีใจที่อุ๋งอิ๋งเนาะให้เกียรติพี่อุ้มอิ่มนะครับได้ไปสัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกเลยคือเราก็เลยรู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นมาเจอน้องครั้งแรกก็คือประทับใจแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาและมีของมากๆบอกเลยว่ามีของแล้วน้องก็ยังปล่อยของออกมาไม่หมดเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งปล่อยได้เยอะกว่านี้อีกนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคเนาะหอมปากหอมคอนะวันนี้เอาเรื่องราวของ ของคนนี้นะครับมาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็เดินทางไปไหนเดินทางไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ